ครับช่วงนี้ ก็รถเกี่ยวก็ได้มาเกี่ยวเขามีน้องมาเองครับ มาทางทั้งของในชุมชนอำเภอเราแล้วก็มาจากภาคกลาง นะครับเขาก็จะมาเกี่ยวนะเพราะว่าท่านเบิกไม่ท่านเบิกนะครับ แต่ละปีนี่ก็ ไร่ละสองร้อยห้าสิบบาท ครับนี่ก็ตอนนี้ตอนนี้อยู่บ้าน ตอนนี้อยู่บ้านลุ่มเขาครับ ตัวบ้านลุ่มเขาอยู่นี่ปลาป่าลุ่มเขา มองเห็นปลาป่าไหม เออ ไอ้ครับรถที่บรรทุกรถเกี่ยวเข้ามาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ที่เขาพร้อมที่จะเกี่ยวหลายเจ้านะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรถ รถที่บรรทุกรถเกี่ยวข้าวมาครับ ครับอันนี้ก็ ซ้ายมือนี่ก็ เกี่ยวหลายคันครับ รถบรรทุกมา อันนี้ก็จะทำทางอีกสักเลนหนึ่งแล้วว่าเนี่ยระวังทางนะ ก็มองเห็นครับอีกสองคัน เกี่ยวอะไรคล้ายๆมาเป็นทีมงานเนาะ เกี่ยวที่ก็เรา อ่าก็ประมาณนี้ ครับน้ำก็ สภาพน้ำก็ยังมีอยู่ครับ ข้างหน้าคือบ้าน หนองมานะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ตั้งใช่ครับ ปีนี้ก็ได้ได้ดีระดับหนึ่งครับปีนี้ เป็นน้ำไม่เสียหายมากนะนิดหน่อย